คนดูทุกคนครับเคยเห็นไหมครับ คนที่โปรโมท channel เพื่อนหรือ channel คนอื่นนะครับผม หรือว่าฝากโปรโมทด้วย โปรโมทเพื่ออะไรครับ โปรโมทแล้วมันได้ยอดวิว มันได้ sub มันได้ไลค์ได้ยอดแชร์ เฮ้ย จริงเหรอวะ งั้นเนี่ยกูลองบ้างดิ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมกับรายการลิศสีดวงนะครับผมลิศสีดวง Channel ครับ วันนี้ผมจะมาโปรโมทให้ channel เพื่อนผมครับผม นั่นก็มา สวัสดีครับอยู่กับผมกับรายการลิศสีดวง Channel ครับผมวันนี้ผมจะมาโปรโมท channel ของไอเฮียนี่ครับผม มันคือดำยาก Channel ครับผม ช่องเฮียอะไรไม่รู้ครับไร้สาระปัญญาอ่อนครับผม ดูครับมันลงอะไรของมันไม่รู้นะครับผมโคตรเฮียเลยครับผมดูมันลงอะไรไม่รู้อ่ะภาคเชี่ยอะไรไม่รู้อ่ะแม่งโคตรปัญญาอ่อนน่ะภาคได้หัวควยมากอ่ะ จริงๆครับผมผมจะสอนวิธีติดตามมันด้วยครับสำหรับใครที่ทำมันไม่เป็นครับนี่กดติดตามอย่างนี้ นี่ให้เป็นสีแดงอย่างนี้ครับผม นี่กดให้เป็นสีแดงอย่างนี้ครับ นี่อย่างนี้แหละครับอย่างนี้แหละครับ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์มันด้วยครับผมนี่กดไลค์อย่างนี้ครับผม แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามอย่างนี้ครับผมแน่ครับถือว่าเสร็จแล้วนะครับผมขอบคุณครับที่รับชมการโปรโมท channel หัวควยครั้งนี้ขอบคุณครับควยจริงๆ